ครับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER CHANNEL ครับ เห็นโอกอไฟแบบนี้ต้องมีเมนูพิเศษแน่นอนนะครับผม วันนี้เจอกับ AOVER CHANNEL ในรูปแบบการทำกับข้าวครับ นี่คุณผู้ชมดูนี่ มันคือ คืออะไรครับคางคกเหรอเขียดเขียดนะครับเขียด อันนี้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เขาส่งมาให้นะครับ เขียดนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ นี่คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหมครับอะไรเอ่ย อันนี้จริงๆอ่ะเขาเรียก ที่เขาเรียกกันนะเขาเรียกไข่จักจั่นแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ไข่จักจั่นนะครับ มันแค่เพียงมันเขาเรียกจริง ๆ มันคือเพลี้ยชนิดหนึ่งเพลี้ยชนิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้ AOVER CHANNEL ทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ดู เดี๋ยวดูครับ ไปดูกันครับแป้งแมวมาครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมันก่อนนะครับ ให้มันท่วมๆนะครับรอน้ำมันเดือดนิดหน่อย เดี๋ยวเรามารอน้ำมันเดือดกันครับ เดี๋ยวจะลงเขียดหมดนี้เลย ระหว่างรอน้ำมันเดือดนะครับคุณผู้ชมรู้จักลูกนี้ไหม อันนี้คือถ้าดูเผินๆนะครับ มันคือมะม่วงนะครับ มันคือมะม่วง แต่ เอฟ ซี เขาบอกว่ามันคือ อะไรนะมะม่วงกะล่อนนะครับมะม่วงกะล่อนมีวิธีกินของมันด้วยนะ เดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูคุณผู้ชมดูนี่ข้าวเหนียวแปลกกันสิแปลกกันสินี่มันต้องตัดหัวครับ ตัดหัวปั๊บนี่ครับ อืมรสกลิ่นก็มะม่วงอะนะ บีบครับคุณผู้ชม อืมหวานครับ อืมเม็ดเบลเลอร์เบล่าเลยฮะ วิธีกินของเขาครับ คือการใช้ นี่ครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอ้โหร้อนนะครับ ยัดมันลงไป ยัดมันลงไปครับ นี่คุณผู้ชมดู นี่ครับ ผมว่ามันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะ มันอร่อยนะครับ คือได้ความหวานจากไอ้ลูกเนี้ย ไอ้มะม่วงกะล่อนเนี่ย ชมดู อืม อร่อยไปอีกแบบครับ ตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วครับ เดี๋ยวไปทอดเกี๊ยวกัน ดู นี่เป็นไงคู่เดียวครับ เขียดนะครับนี่คือเขียด เขาบอกให้ทอดแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะไหม้นะฮะ ไฟแรงด้วย เดี๋ยวมันจะขมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อีกเมนูหนึ่ง คือ ไอ้ ไข่จักจั่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันครับ นี่นะครับ ใบตองใบตองเอามา ห่อเจ้าตัวเนี้ย ห่อเจ้าตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกหมก นะครับให้มัน ให้มันสุกนะครับจริงๆมันเป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยว แรกผมขออนุญาตนี่ก่อน ให้มันเหนียวก่อนนี่เป็นไง ดำเลยทีนี้ เห็นไหมครับนะครับ ใบตองก็จะเกิดความ เขาเรียกว่า ความเหนียวเกิดขึ้น เดี๋ยวนะครับ แป๊บเดียว นะครับใบตองมันก็จะเกิดความเหนียว นะครับเอาไปลนไฟนิดนึง ทีนี้เราก็มาห่อ เทลงไปเลย อันนี้ล้างให้สะอาดนะครับตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็คือเพี้ยแหละครับเห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมดู มันคือเพี้ย เห็นไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นของหากินยากนะครับกิโลละหลายตังค์แค่นี้ประมาณสามร้อยกว่าบาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับคุณผู้ชม แพงกว่าทองคำอีก นะครับทีนี้เรามาห่อนะครับ มา เราจะใช้ไม้กัดนะครับที่เราเตรียมไว้ กัดมัน อืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปย่างไฟนะครับ เดี๋ยวสุกมาแล้วหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER CHANNEL อย่างเป็นทางการครับ เมื่อต้นคลิปนะครับเมื่อต้นคลิปโอก็ได้แสดงวิธีทำ เมนูแปลกๆอีกแล้วครับท่าน สำหรับวันนี้ นะครับ นี่ครับเมื่อกี้ หมก หมกของ ไข่จักจั่นนะครับจริงๆก็คือเพลี้ยนั่นแหละนะครับแต่จริงๆมันไปเกิดไปไปเกิดตรงกับ ตรงกับจักจั่นวางไข่พอดีแล้วมันก็ขึ้นไต่ต้นไม้ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะออกมาเป็นตัวนะครับเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมสงสัยก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้ว เม้นมาใต้คอมเมนต์นะครับเม้นมาใต้ใต้คลิปนะครับว่ามันคืออะไรกันจริงๆแล้วนะฮะ นี่อยากให้คุณผู้ชมดู นี่หลังจากที่เรา หมกเสร็จแล้วมันจะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันคือ เพลี้ยชนิดหนึ่งนะฮะที่ เขาบอกกินได้นะ ก็อย่างที่ว่านะครับ <coughs> คอนเซปต์คอนเซปต์ของช่องก็คือ มากินในสิ่งที่คุณผู้ชม คิดว่ามันกินไม่ได้นะครับมีวิธีกินด้วยนะ เดี๋ยวผมกินให้ดูไม่พูดพร่ำทำเพลงครับข้าวเหนียวหนึ่งปั้นนะฮะ เจาะไป ลองมาหนึ่งตัวครับนี่ดูนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ เอาสักสองตัวสามตัวให้คุณผู้ชมเห็นแล้วกัน บี นี่ครับ ดูนะครับ มันมีรสชาติมันๆหวานๆครับ เนี่ย มันมันมันมีไอ ในตัวมันจะเหลืองๆเนี่ยคุณผู้ชมดู นะ มันๆหวานๆนะครับ มันก็เป็นวิธีการกิน อีกแบบหนึ่ง มันมันหวานหวานครับอร่อยอยู่ อร่อยอยู่นะครับ ครับ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ฮะ ตัวเบลเลอร์เลย นะ ทอดไฟอ่อนๆนะครับทอดไฟอ่อนๆไม่ต้องนานนะครับ ขี้เกียจของเรานั่นเอง อืม กินได้ทั้งตัวครับ อืม อร่อยครับ วันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อยครับ เพราะว่า อาหารแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่หายาก อีกอย่างโอทำไม่ค่อยเป็นด้วย แต่ก็จะพยายามทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ลูกสาวขอทิชชู่หน่อย ธุรกิจครอบครัวนะฮะ ลูกชายเป็นตากล้อง ลูกสาวเป็นโปรดิว <laughs> โอเคเขาอร่อยครับอร่อยจริงๆ คือตัวไม่ใหญ่มากเห็นไหมฮะตัวไม่ใหญ่มาก อร่อยครับ ก็จะพยายาม หา เมนูแปลกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ไอ้หนูขอกระดาษเปียกหน่อยลูก นั่งน้ำลายไหลกันทั้ง พี่น้องสองคนนะฮะ กินไหมมา มาดิ มาดิ อันนี้ลูกสาวนะครับ ลูกสาว อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อย ทำอะไรมือสวัสดีค่ะกล้องก่อน นี่ลูกสาวครับ ลูกสาว อยากกินอยากกิน ลูกชายด้วยครับ ลูกชายด้วยมาเร็ว ขี้อายนะครับลูกชายไม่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 อยากมาเอากินลูก
ค่อยกิน
ลูกชายค่อนข้างขี้อายครับ แต่เขาบอก อยากเป็นดาราแต่ขี้อายคงไม่ได้เป็นอ่ะดูแล้ว นี่ครับ คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหม ไข่จักจั่นนะครับ ผมว่ามันมันมันนี่นะ มันรสชาติมันมันไม่แปลกนะมันมันมันไม่มีรสชาติอะไรเลยด้วยซ้ำ ดูนะฮะ มันมันหวานหวาน แค่นี้คุณผู้ชมรู้ไหมราคาเท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาท ซึ่งแพงมากมันหากินยาก นะครับ มันหากินยากครับ ไข่จักจั่น โอเคครับ ดูชัดๆอีกทีครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพยายามหา ไอ้สิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันกินไม่ได้แล้วเราจะมาทำให้ดูกันว่ามันกินได้จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โอก็ต้อง ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันกินได้จริงนะไม่ใช่ เรามาทำกินนะแบบ ที่ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้จริงๆแล้วมันกินแล้วมันเกิดอันตรายนะครับ ไม่ได้นะครับ น้องๆหนูๆไม่ต้องเลียนแบบนะครับ ส้มตำโคตรแซ่บ แปลกนะ เอามะละกอมาตำแล้วเรียกส้มตำนะงง อร่อยครับคุณผู้ชม สุกไม่ได้กิน บรรยากาศฝนใกล้ตกครับ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ ข้างบ้านลุงพจน์ครับ ลุงพจน์คือใคร งงเดี๋ยว แกว่างวันไหนผมจะให้ดูหน้าดูตาแกว่าเจ้าของที่เป็นคือคือใคร กับบรรยากาศของสวนครับ ปลูกไว้เต็มเลย กล้วยเอ่ย มะนาวเอ่ยอะไรเอ่ย นะครับ ต้นลำยงลำไย คือผมว่าดีนะเพราะว่า อยู่ในเมืองมันมีแต่ ป่าคอนกรีต มีแต่ปูนนะครับมีแต่ตึกมลพิษนะครับ ใจกลางเมืองมีแบบนี้บ้างก็สบายตาดีนะครับ เขียนครับคุณผู้ชมมา มี เอฟ ซี นะครับมาจากขอนแก่น แล้วก็ เอามาให้ ดูเหมือนไม่น่ากินได้นะเห็นไหม เดี๋ยวลองบีบข้างในดูนะ ข้างในมันก็จะเป็นเหลืองๆอ่ะ เห็นไหม มันจะเป็นเหลืองๆ เหมือนเป็นมันมันนะคุณผู้ชมดูดิ เหมือนเป็นมันมันอ่ะ เห็นไหมคล้ายๆมันมันปูนา มันไม่มีรสชาติครับแต่มัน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 แค่นั้นเอง หากินยาก เดี๋ยวคลิปหน้า AOVER CHANNEL มี วัตถุดิบแล้ว AOVER CHANNEL มีวัตถุดิบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร คลิปนี้เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อน ให้ตากล้องกับ ทีมงานโอ ได้มาลองสัมผัสดูบ้าง นะครับ คลิปหน้ามาดูกันครับ เมนูที่โอรังสรรค์ให้ดูให้คุณผู้ชมได้ดูคืออะไร สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ